ตัวนี้มันเป็นเพศอะไรนะคะ ตัวที่เขียนตัวอักษรตัวใหญ่เป็นเพศไหนนะคะคำเหล่านี้เนาะ เป็นเพศไหนนะคะ อันดับแรกต้องรู้ก่อนนะคะ เราถึงจะทำได้เนาะ จากนั้นค่ะ เหมือนกันเลย จากนั้นค่ะมันก็จะมีแบบอันนึง อันนึงเราจะใช้ ist ใช่ไหมคะหนึ่งอัน คอมพิวเตอร์หนึ่งชิ้นหนึ่งอย่างใช่ไหมคะ แต่ถ้าหลายอันนะคะ เราก็จะใช้ sind นะ จากนั้นค่ะเราต้องมาดูก่อน หรือว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า ถ้าเกิดตัวไหนก็ตามที่เป็นเพศ der นะคะ กับ das จะต้องเปลี่ยนเป็น kein เนาะ เอาแล้ว kein มันแปลว่าอะไร kein แปลว่าไม่นะคะ ไม่ใช่ ไม่มี ไม่ปฏิเสธนั่นเอง kein ตัวนี้นะคะ ในภาษาเยอรมันมันมีหลายคำใช่ไหมคำว่า kein nicht นะคะ หรือว่าคำว่า nein แบบนี้นะคะ โอเค คำที่เขียนตัวคำที่เป็น kein นะคะ ตัวข้างหลังจะต้องเป็นตัวอักษรตัวใหญ่ เช่น kein Auto นะคะ ตัวนี้ต้องเขียนตัวใหญ่นะคะ ส่วน nicht เช่น nicht gern นะคะ ตัวนี้ต้องเขียนตัวเล็กเนาะ ตัว g ตัวนี้ต้องเขียนตัวเล็กนะคะ แล้วก็ nein เนี่ยไม่เกี่ยวค่ะ nein เนี่ยส่วนมากเราพูดลอยๆ ไม่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็กลับมาอีกทีนะคะ ตัวไหนก็ตามนะคะที่เป็น der กับ das นะคะ เราจะเปลี่ยนหรือเราจะแปลงร่างให้มันเป็น kein นะ แต่ถ้าตัวไหนก็ตามที่เป็นเพศ die นะคะ เราจะต้องเติมตัวสัญลักษณ์ของ die คือ keine นั่นเอง เราก็ต้องเติมตัว ne ลงไปนะคะเนาะมีตัวเดียวที่เติม ne ก็คือตัว die นะคะ แล้วถ้าเกิด สอง อันขึ้นไปล่ะ สอง อันขึ้นไปนะคะ เป็นเพศไหนเอ่ย อะไรที่ สอง อันขึ้นไป สอง สิ่ง สอง อย่าง สอง ตัวนะคะเนาะมันถ้าเกิดก่อนหน้านี้เป็นเพศ der ก็ต้องแปลงร่างให้มันเป็นเพศ die หมดเลย สอง อันขึ้นไปในภาษาเยอรมันคือเป็นเพศ die หมดเลย นั่นก็คือ die ก็คือตามสูตรเลยค่ะ ก็จะกลายเป็น keine นั่นเองนะคะ เรามีอยู่ สาม ตัวนะเนาะเรามีอยู่ สาม ตัวก็คือ der die da der กับ das นะคะ der กับ das ใช้ kein die กับ die ใช้ keine นั่นเอง จากนั้นพอเราเข้าใจตรงนี้แล้ว เราก็จะไปเติมคำค่ะ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวทำยังไงดี เอ่อ เดี๋ยวจะแชร์แล้วกันเนาะ แชร์ที่หน้า หน้าเฟซ เอ่อ หน้า เอ่อ <laughs> หน้า YouTube นะคะ โอเค so เรามาดูกันค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องรู้ก่อนเนาะว่าคอมพิวเตอร์เป็นเพศไหน ลงท้ายด้วย er ส่วนมากแล้วจะเป็นเพศ der der ใช้กับอะไรคะ kein นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบ kein นะคะ โอเค kein ตัวนี้จะมาก่อนตัวอักษรตัวที่เขียนตัวใหญ่เสมอนะคะ ไม่เคยมากับตัวเล็กนะ นอกจากสว่ามันผันนะคะ Fahrrad Fahrrad แปลว่าจักรยานนะคะ Fahr กับ Rad แปลว่าจักรยาน จักรยานเป็นเพศไหนคะ โอเค จักรยานลงท้ายด้วย Rad นะคะ เป็นเพศ das das กลายเป็น keine oder kein kein นะคะ ตรงนี้เลยเติม kein Das ist kein Fahrrad นั่นไม่ใช่จักรยานนะนะคะ โอเค so Lampe Lampe เป็นเพศไหนคะ ตามสูตรของเราลงเอ่อลงท้าย A นะคะ เป็นเพศ die ค่ะ เพราะฉะนั้น die ใช้กับ keine นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เติม keine นะคะ Tisch ล่ะคะ Tisch เป็นเพศ ชาย เป็นเพศ der นะคะ der Tisch ก็จะกลายเป็น kein ตรงนี้ก็เลยต้องเติม kein นะคะ มันจะมีแบบฝึกหัดให้เราทำอยู่ในหนังสือที่ทุกคนใช้เรียนที่เยอรมันเนาะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ Handy ภาษาสากลลงท้ายด้วย Y เป็นเพศ das เกือบทั้งหมดเลยนะคะ เกือบทั้งหมดไม่ทั้งหมดนะ แล้วก็ das ก็ต้องกลายเป็น kein นะคะ ตรงนี้เลยเติม kein อืม Sehr gut เก่งมากค่ะ โอเค จากนั้นเราไปดู สอง อันขึ้นไปค่ะ อืมสองอันขึ้นไปเราจะสังเกตได้ยังไง ก็คือสังเกตตัว Tasche ก็จะมีการเติม n ถ้าอันเดียวก็หยุดตรงที่ a ใช่ไหมคะ แต่ถ้าหลายอันเราก็จะมีการเติม n นะคะ หรือตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ Lampe สองอันขึ้นไปก็ Lampen เติม n ลงไป Buch นะคะ หนังสือเล่มเดียว แต่ถ้า สองอันก็จะมี Umlaut เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มี er Bücher นะ ภาษาสากลค่ะ รถคันเดียวคือ Auto รถหลายคันเติม s ค่ะนะคะอันนี้ก็ Tasse แปลว่าถ้วยกาแฟไม่ใช่ Tasche อันนี้กระเป๋านะคะ กระเป๋าเนาะ แต่อันนี้ถ้วยกาแฟนะคะ เพราะฉะนั้นลงท้าย A ก็ถ้า สอง อันขึ้นไปก็มี n เพิ่มขึ้นมา จากนั้นค่ะวิธีทำง่ายๆ เติม kein ลงไปเลย kein หมดเลยค่ะนะคะ เพราะว่า สอง อันขึ้นไปมันเป็นเพศ die ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเพศ die ทำยังไงเอ่ย อือฮึถ้าเป็นเพศ die ก็แค่เติม a ค่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหม ถ้าสองอันขึ้นไป สังเกตได้สองที่ค่ะ หนึ่งก็คือลงท้ายแบบไหน สองคือคำกริยาใช้ sind สองอันขึ้นไปอยู่แล้วนะคะ ถ้าอันเดียวเราจะบอกว่า das ist ใช่ไหมคะ ถ้าอันเดียวก็จะกลายเป็น das ist แต่ถ้าสองอันมันจะกลายเป็น das sind ทันที สองอันขึ้นไปนะคะ โอเคค่ะ ทบทวนค่ะ Das ist kein Computer นั่นไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะ Das ist kein Fahrrad นั่นไม่ใช่จักรยานนะ Das ist keine Lampe นั่นไม่ใช่ Lampe นะ Lampe ก็คือโคมไฟเนาะ หรือไม่ใช่โต๊ะนะ แต่เป็นเก้าอี้ Das ist kein Tisch นั่นไม่ใช่โทรศัพท์มือถือนะ Das ist kein Handy สองอันค่ะ Das sind keine Taschen อย่า Tasse นะคะ Taschen เอ่อไม่มีไม่ใช่กระเป๋านะนั่นอะไม่ใช่กระเป๋าหลายใบนะคะ Das sind keine Lampen ไม่ใช่โคมไฟหลาย ๆ อันนะคะ Das sind keine Bücher ไม่ใช่หนังสือนะหลาย ๆ เล่ม Das sind keine Autos ไม่มีรถเลยตรงนั้นน่ะไม่มีสักคันนะคะก็คือไม่มีรถสักคันเลย Das sind keine Tassen ยิ้มนะคะ Tassen แปลว่าถ้วยกาแฟ ส่วน Taschen แปลว่ากระเป๋านะคะ